สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะทีนี้ก็ กลับมาเจอกันที่ช่องหลักอีกแล้วเนาะเออ วันนี้ก็เป็นต้นเดือนของเดือนใหม่นะครับนะเดือนพฤศจิกา นะ อ้าวฝนลงเยอะ เอฟ ซี บอก เอฟ ซี ไว้ก่อนนะคลิปนี้ผมอาจจะถ่ายได้ไม่นานเพราะว่า เมื่อคืนฝนตกใช่ไหมเออแล้วมันก็ตกพอมาสักประมาณหกโมงครึ่งมันหาย ตอนนี้มันลงเม็ดอีกแล้วนะเออ ผมว่าผมถ่ายได้ไม่นานหรอกนะ นี่นี่ให้ เอฟ ซี ดูเอาย้อนแสงอีก นี่นี่เห็นไหมเนี่ย ผมชอบมากเลยบรรยากาศเนี่ยภูเขาอีกลูกหนึ่งอ่ะข้างหน้าน่ะ เออ แล้วมันก็เป็นหมอกเนาะใช่ไหมเออมันเป็นหมอก น่าจะ มันจะหมอกฝนหน่อยดูจากทรงแล้ว <laughs> นะ ไม่เราหมอกตอนเช้าด้วยแหละเออเพราะว่าฝนมันตกใช่ไหมมันก็ต้องมีหมอกแล้วคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวฝนก็ลงเม็ดลงเม็ดอีกนะครับ พอจะมาถ่ายคลิปชิวๆเนี่ยมาเจอฝนนี่ก็นะ เมื่อคืนเนาะคืนก็สามสามเอ็ดก็ตกนะ ก็กรมอุตุเขาบอกว่าวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ลืมจนมาถึงวันที่สามเดือนเนี่ยแหละมันตกแน่ นะมาเขาบอกว่าอ่าฝนอาจจะตกทั่ว ทั่วฟ้าเนาะเออไม่ใช่ทั่วประเทศนะ เออ ที่อื่นก็อาจจะตกไปแล้วนะแต่ที่นี่มันก็ยังมาที่หลังนะครับ นะเมื่อคืนก็จัดหนัก จัดเต็มเลยฝนเลย เหมือนมันตกเกือบทั้งคืนนะผมก็ไม่รู้หรอกเพราะอยู่ดีผมเผลอหลับไปนะ นะวันนี้ถ้าไม่งั้นผมคงต้องรอทั้งวันละมั้งนะ เพราะว่า วันนี้วันที่หนึ่งด้วยต้องผมผมต้องเข้าอำเภออีกนี่นะผมต้องไปกดตังค์นะ ถ้าวันนี้ไปไม่ได้ก็พรุ่งนี้แหละ นะมันคงไม่ตกแม่งยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกมั้งนะ ก็เข้าอำเภอก็เอาว่าจะขี่สปาร์คไปแหละขี้เกียจเอาตาหวานไป <laughs> ไม่ใช่นะ เพราะว่าใครที่ดูช่อง วี สอง ใครที่ดูช่อง วี สอง ผมอะจะรู้ว่าวันนั้นอะผมเอาตาหวานไปร่อน นะ เออไปกลับก็เจ็ดสิบโลอะ แล้วน้ำมันไม่ได้เติมเลยน้ำมันก็ไฟเตือนน้ำมันก็โชว์นั่นแหละ เออไม่กล้าเสี่ยงนะ เดี๋ยวรอวันที่เอารถไปทำมันจะขอตังค์แม่เพิ่มดีกว่านะครับ เออฝนลงเม็ดลงเม็ดขยันลงเม็ดจังเลยฝนเนี่ย อ้าวไอ้โจกินยาเหรอ เอฟ ซี คิดว่าวันนี้จะเป็น บรรยากาศที่ดีซะอีกนะ เออสดใสอันนี้สดใสจริงไงสดใสแบบฝนตกนะครับ นะเดี๋ยวสักอะไร เดี๋ยวสัก สี่ห้าวันข้างหน้าเดี๋ยวผมก็ต้อง ล้างเอ้ยไม่ได้ล้างไง เช็ดภายในเจ้าเชฟตาหวานแล้วนะเพราะว่า ผมจอดนานใช่ไหมแล้วผมไม่ค่อยได้เช็ดมัน เบาะแคปนี่คือแบบโอ้ยด่างเลยอะ ดูไม่ได้เลยนะต้องเช็ดมัน นะครับนะ ดูไม่ดีเลยนะดูไม่สวยมันด่างเนาะแล้วเบาะหนังอะจอดนานๆก็เป็นงั้นแหละนะครับ ไม่ค่อยได้เช็ดมันมันต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ โอ้ฝนลงหนักเลย เอฟ ซี ไอ้โจมยังไม่ได้ที่ขี้เลยนี่ไอ้โจเอ้ย คือมันลงเม็ดเล็กๆแต่ว่า มันลงมันลงแรงนะตอนเนี้ย นะ อ่ะ เอฟ ซี ผมให้ดูบ้านหลังนี้ ว่าใครกินแน่นะวันนี้ดูทรงกันนะ นะนี่ตรงนี้ก็ได้ เอฟ ซี เห็นขาวๆได้ไหม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดหกก็น่าจะเห็นมันจะปรับแสงใหม่ก่อนเออนี่แหละนี่แหละนี่ เอฟ ซี เห็นขาวๆตรงนี้ไหมอ่ะเนี่ยเนี่ยดูดูประมาณนิ้วผมเนี่ยเออขาวๆเห็นไหมนั่นแหละคอมแอร์ เห็นไหมตอนเนี้ยน้ำแม่งท่วมคอมแอร์หมดแล้วอ่ะ <laughs> นะ น้ำแม่งท่วมคอมแอร์แบบชิบหายไปวอล เอฟ ซี เอ้ยนะ คือแบบ ตอนแรกมันท่วมเห็นโลเข็มท่วมแบบแค่ใต้ใต้ แล้วก็โลโก้แล้วก็ขึ้นมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเห็นตอนนี้แม่งท่วมแบบท่วมไปเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ นะแต่มันก็แค่นี้แหละ เอฟ ซี มันมันไม่ได้ตกมากกว่านั้นเอ้ยมันไม่ได้น้ำมันไม่ได้ขึ้นมากกว่านั้นแล้วเพราะว่าอ่า มันหมดฝนละนะครับ นี่นี่แต่แรกน้ำขึ้นมาไม่ถึงไอ้ตรงหลังคานี่ก็ขึ้นมาถึงแล้ว นะ ไอ้โจรีบไปหาที่ขี้ไป โอ้โห ฝนตกแล้วมันยังไม่หาที่ขี้เลย โจเอ้ยบอกโจ นี่อันนี้ผมก็ ใช้ร่มร่มยางนะร่มยางเขาบัง นะ แต่มันก็โดนฝนอยู่ดีอะแต่ว่ามันก็จะโดนน้อยหน่อย แต่ประเด็นคือตอนเนี้ยถนนพื้นเปียกๆเนี่ยไอ้โจ้มมันไม่ยอมไปหาที่ขี้ตอนเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันปวดขี้หรือเปล่านะ แล้วดูมันไปเนี่ยมันไปจน คือข้างหน้าเนี่ยจะเป็นซอยของอีกหมู่บ้านหนึ่งนะไม่ใช่หมู่บ้านผมนะใครที่ดูใหม่อย่าเข้าใจผิดแล้วก็ที่เดินมาเนี่ยเป็นของอีกอีกหมู่บ้านหนึ่ง ไม่ใช่หมู่บ้านผมนะ มันเป็นเขตแบบชนเขตติดต่อกันอะเดินมาหน่อยก็ข้ามหมู่บ้านแล้วอะไรประมาณนี้นะผมไม่ได้แบบอยู่กลางหมู่บ้านนะครับ ถ้าอยู่กลางหมู่บ้านเดินมาป่าอย่างนี้ไม่ได้หรอกหมาทางอื่นไล่หมดนะ ไอ้โจ ไอ้โจมันเข้าป่าแล้วดูมันจะได้ที่ไหม ผมไปยืนใต้ต้นสะเดาดีกว่าจะจะบังได้เปล่าไม่รู้เนี่ย ไอ้โจเข้าป่าแล้วเอา ดูดิมันจะได้ที่ขี้ไหม เราพามันมา เอฟ ซี เราก็อยากให้มันเออได้ขี้ได้เยี่ยวนะแต่เยี่ยวนะมันเยี่ยวอยู่แล้วหมาน่ะ แต่ขี้นี่แหละเรื่องใหญ่ ได้ไหมเอ้ยได้ที่ขี้ไว้ เอฟ ซี นี่ใบยางบังอยู่อ่ะหินห่างๆนี่แหละ อ้าวซูมไว้นี่หว่าโอ้ยลืม ลืมมาออก <laughs> ขออภัย เอฟ ซี โอ้ยซูมไว้แต่ตอนนั้นแน่เลยนะ นะ เอฟ ซี ใคร ใครลายตาขออภัยด้วยนะ ลืมดึงออกซูมไว้ค้างอยู่นะ หรือมือไปโดนวะหรือว่ายังไง เออลืมว่ะ อ่ะขี่ละเออ มันจะไปไหนของมันอีกไหม มันจะมาไหม ถ้ามันมาผมว่าจะกลับบ้านเลยตอนเนี้ย เอางี้ดีกว่าที่ผมเดินมา เอฟ ซี มองเห็นไหม พ้นโค้งไปอ่ะพ้นโค้งก็หักซ้ายปั๊บอ่ะเนี่ยแหละจะเลี้ยวเข้าบ้านผมเลย นั่นแหละเดินมาไกลนะไม่ใช่เดินมาใกล้ๆนะครับ โจ๊กจะไปไหนไหมอ่ะ มันจะกลับบ้านไหม มันก็คงเดินเลาะเดินอะไรของมันนะมั้งนะ โจโจรู้ไหมว่าฝนตกแล้วเนี่ย จะเรียกมันกลับก็ได้นะแต่ว่า ผมมีโอกาสแค่พามันมาตอนเช้าไง ตอนเย็นๆจะพามันมาก็โอ้ยเด็กน้อยก็เล่น เล่นเตะฟุตบอล ตีตะเตะตะกร้อตีแบดอะไรก็ไม่รู้เมื่อวานนี้พวกพวกอีกพวกใครเป็นแก๊งใหญ่กลับไปเหลือแต่เด็กกระจอกง้อยแม่งเล่นกันอยู่ห้าหกคน แม่งไม่ยอมกลับด้วยนะจนฟ้ามืดแล้วแม่งยังไม่กลับอะว่าจะพาโจ๊กมาเดินถ่ายคลิปสักหน่อยก็ยังดี แม่งไม่กลับด้วยนะ เออผมเดินมาโอ้โหยอมรับแม่งเลยว่ะ แล้วไอ้โจ๊กก็ไม่กล้ามาทั้งที่ว่าเขาไม่ได้เล่นกีฬาอะไรกันเลย เออแล้วมันก็อยู่แถวๆน้ำบ้านแล้วก็วนกลับผมก็ต้องกลับไปพร้อมมัน นะเพราะว่ามันขี้กลัวไงไอ้โจ๊กอะ โจ๊กมันขี้กลัวนะ มันไม่กล้าเดินผ่านเข้ามาหรอก โจ๊กตอนนี้เรากลับบ้านกันดีกว่า ฝนเริ่มแรงขึ้นแล้วนะ นะเห็นไหมโจสะบัดเลยโจไม่ยอมกลับ มา โอ้ฝนแรงขึ้นแล้ว เอฟ ซี ฮะ บางคนเนี่ยเขาบางคนคิดว่าเออไม่ผมไม่พบร่มไอตอนผมเดินมาน่ะฝนยังไม่ตกเลย ตอนผมเดินมาขึ้นคอนกรีตน่ะแม่งกำลังลงเม็ดเลยเออ เพิ่งเพิ่งจะกำลังเพิ่งกำลังจะลงเม็ดอ่ะนะครับ แต่ตอนนี้ฝนเริ่มแรงขึ้นแล้วนะเออ เนี่ยนะนะมันก็ เนี่ยแหละนะมันส่งท้ายนะครับ มันส่งท้ายนะ ถ้ามันตกไปถ้าวันเนี้ยถ้ามันตกเมื่อคืนเนี่ยมันก็ตกเกือบทั้งคืนใช่ไหมถ้าวันนี้มันตกอีกยาวๆอ่ะ หรืออาจจะไม่ต้องหมดวันหรอกอาจจะแค่ครึ่งวันเนี่ย ผมว่าวันอื่นมันก็คงไม่ตกแล้วนะตกแบบแรงๆนานๆอ่ะ เออเต็มที่ก็แค่แบบ นิดหน่อยนะ นิดหน่อยนะครับ ถ้ามันตก นานๆยาวๆนี่เดี๋ยววันวันอื่นเนี่ยผมก็เอาท่อ ท่อระบายน้ำที่ผมต่อมาจากไอ้นี่อะไรวะ ไอ้ชายคาเออ ที่ว่าไปทำไปตรงบ่อพักน้ำที่ผมทำไว้อะ ผมก็เอาเก็บได้แล้วนะแต่ตอนนี้ก็ยังก่อนนะ รอให้พ้นพ้นวันที่สามไปก่อนนะครับนะ เอาครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ